สวัสดีครับท่านลูกค้าทุกท่านครับวันนี้ผมหนุ่ม168เทวกุลจะมา แนะนำเครื่องดูดน้ำนะครับสูบน้ำที่เป็นเครื่อง Honda แท้รุ่น GX 200นะครับเป็นรุ่น GX 200นะครับเอามาชนกับปั๊มอาโน่ขนาด2นิ้วเป็นไฟปั๊มนะครับหรือว่าปั๊มแรงดันเครื่องรุ่นนี้ก็สเปคเครื่องก็อยู่ประมาณ196 ซีซีนะครับเป็นเครื่องยนต์ประมาณ6แรงม้านะครับ แล้วก็ การดูดน้ำในระยะ7เมตรเนี่ยเราใช้สายดูดโดยไม่ต้องมีหัวกะโหลกเลยแต่ถ้าลูกค้าหลายๆท่านมีคำถามว่าเฮ้ยถ้าเราจะดูดเกิน7เมตรได้ไหมได้ครับคุณลูกค้าเราก็ซื้อหัวกะโหลกมาใส่หัวกะโหลกหรือฟุตวาลนะก็คืออันเดียวกันภาษาบ้านๆอย่างเราเราก็เรียกหัวกะโหลกถ้าภาษาทางการเราเรียกฟุตวาลนะครับ เครื่องรุ่นนี้ก็จะส่งสูงได้ถึงแนว90องศาได้ถึง75เมตรนะครับแล้วก็ดูดน้ำเนี่ย380ลิตรต่อนาทีนะครับ380ลิตรต่อนาที ด้านนี้น้ำมันอ่างน้ำมันเครื่อง ตัวนี้ตรงนี้จะเป็นตัวเติมน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องรุ่นนี้ก็ใช้อยู่ประมาณ700ซีซีนะครับเบอร์เกจน้ำมันเครื่องที่ใช้ก็ 10W30 นะครับ 10W30 นะครับแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องทุก100ชั่วโมงก็คือถ่ายช่วงนี้บริเวณนี้นะครับทุก100ชั่วโมงนะครับก่อนใช้งานเราก็เช็คก่อนนะครับ แล้วก็เครื่องเป็น Honda GX 200 แท้แล้วก็ชนกับปั๊มอาโน่นะครับแล้วก็ด้านมาตากล้องมาหมุนมาด้านนี้ก็จะมี nameplate นะครับ nameplate เพื่อที่จะสื่อสารให้ท่านลูกค้าเห็นว่าสเปคของมันอยู่ตรงนี้นะครับเป็นตีเป็นเขาเรียกอะไรแผ่นเพจแผ่นโลหะไว้อยู่ตรงนี้นะครับวิธีการสตาร์ทเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำว่า เครื่องที่เป็นปั๊มแรงดันนะคุณลูกค้ามันก็จะมีข้อดีตรงนี้ว่าแรงดันมันสูงมากแต่ข้อเสียของมันเนี่ยถ้าคนรัดสายดูดไม่เป็นนะครับต่อสายดูดไม่เป็นนะมันจะทำให้น้ำไม่ค่อยขึ้นหรือถึงขึ้นก็ขึ้นไม่แรงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการรัดสาย นะครับรัดสายดูด สายดูดนะเวลาท่านได้จากผมไปปั๊บเนี่ยครับ ได้เครื่องยนต์มาท่านก็เติมน้ำมันเครื่องอันนี้ผมเติมเรียบร้อยแล้ว น้ำมันเครื่องก็เติมไป700ซีซีนะครับ700ซีซี แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นการพันนะครับเทปพันเกลียวพันให้แน่นคุณลูกค้าพันให้แน่นมันจะทำให้เราเนี่ยทำงานแล้วน้ำมันก็จะออกดีนะครับน้ำก็จะออกดีไอ้ตัวนี้ถ้าเราไม่ได้ใช้ฝาปิดตัวนี้เราก็ถอดเก็บไว้ได้นะครับ ฟ้าบ นะครับ พันเทปพันเกลียวให้แน่น เล็กมาใส่นี้หนุ่มที แล้วก็ ใส่หางปลาเข้าไป นะครับ ใส่ข้อต่อหางปลาเข้าไป ฟาบ ปั๊บนะครับ แล้วก็ ตรงเนี้ยคุณลูกค้าบางทีมันก็จะมีอากาศเข้านิดๆนะครับเราก็พันมันให้ดี นะครับเพื่อทำให้ อากาศมันสนิทเลยนะครับไม่มีอากาศเข้าเลย นะครับ พันให้ดี พันอุดรูนี้ให้ดีนะครับ พออุดรูเสร็จปั๊บ ใส่เข็มขัดไป เข็มขัดตัวที่แถมมาจะเป็นเข็มขัดลวดจะไม่ค่อยดีมาก เดี๋ยวเวลาถ้าเราอยากจะแน่นนะครับเราก็ซื้อเข็มขัดสแตนเลสเนี่ยเพิ่มเข้าไปนะครับแล้วเราก็สวมแล้วมันจะแน่นคุณลูกค้า เข็มขัดเพราะเข็มขัดสแตนเลสเนี่ยมันจะรัดได้แน่นมาก นะครับมันจะแน่นตึ๊บเลยนะครับ เดี๋ยวคราวนี้ ด้านนี้นะครับถ้าเรากองขยะไม่ดี ปั๊มลักษณะพวกนี้มันก็จะทำให้ขยะเข้าได้เราก็ใส่กองให้ดีนะครับใส่กองให้ดี นะ โอเคเดี๋ยวผมก็จะกรอกน้ำให้เต็มปั๊มก่อน นะครับ กรอกน้ำแค่เต็มปั๊มนะครับกรอกน้ำแค่เต็มปั๊ม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความแรงกันนะครับว่าความแรงจะ ประมาณไหนนะครับเครื่องรุ่นนี้คุณลูกค้ามันก็จะเหมาะกับ ท่านที่เอาไปติดเอาไว้เป็นระบบดับเพลิงที่โรงงาน นะครับ ไว้ป้องกันเพลิงนะครับหรือ ชาวไร่ชาวสวนต้องการดันน้ำขึ้นที่สูง หรือต้องการเอาไป ใส่ท้ายรถเพื่อที่จะ รดน้ำ ต้นไม้รดน้ำสับปะรดนะครับก็จะเป็นเครื่องที่ทนทานนะครับรุ่นนี้ เป็นเครื่องที่ทนทาน Honda มันขึ้นชื่ออยู่แล้วครับคุณลูกค้า นะครับ วิธีการใช้งานก็ไม่ยากนะครับสำหรับท่านที่มีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วนะครับผมก็ต้องขออภัยแต่ผมจะสาธิตวิธีการสตาร์ทให้ท่านกับท่านผู้ชมผมที่ยังไม่เคยใช้เครื่องลักษณะนี้นะครับเปิดสวิตช์นะครับเข็มชี้ไปที่ on นะครับ คันเร่ง ตัวนี้คือคันเร่งครับ เปิดสวิตช์แล้วมาเปิดคันเร่ง แล้วโช้คดันโช้ค ตัวนี้คือน้ำมันก็ดันไปที่ on นะครับแล้วก็ดึงสตาร์ทนะครับดึงนิ่มๆนะครับดึงนิ่มๆแล้วก็เอาโช้คกลับที่ นะครับ เราก็จะรอน้ำกันนิดนึงนะครับรอน้ำกันนิดนึง เดี๋ยวมาด้านนี้เลยครับตามผมมา นะครับ เดี๋ยวมาชมประสิทธิภาพกัน นะครับ เราก็จะเอาไว้ดับเพลิงได้ นะครับ เอาไว้เหตุยามเหตุฉุกเฉินนะครับ ในบ้านเรือน หรือตามโรงงาน หรือท่านเกษตรกรที่คิดจะเอาไป ใช้นะครับใช้กับ
สวนและไร่นา
ก็เป็นปั๊มแรงดันสูง นะครับเป็นปั๊มแรงดันสูง นะครับ
แรงดันอยู่ที่ 8 บาร์ ระยะยิงไกลอยู่ที่ประมาณ 20 เมตร ระยะยิงสูง เดี๋ยวมาดูประสิทธิภาพกันนะครับ ระยะยิงสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่ เหมาะกับการขึ้นรถน้ำ แทงน้ำ ไล่สับปะรด
ก็ เอาไว้ใช้ดับเพลิง นะครับหรือไว้ดัน ขึ้นที่สูง
สบายใจได้อย่างครับ Honda หาอะไหล่ง่าย มีทั่วประเทศ ไม่ต้องกังวลใจเรื่องอะไหล่ ช่างทั่วประเทศคุ้นเคย น้ำหนักเครื่องรุ่นนี้อยู่ที่ 26 กิโลกรัม ระยะส่งไกลอยู่ที่ 800 เมตร รัดสายดูดให้แน่นอย่างเดียวรับรองน้ำแรงมาก สำหรับนำไปไว้ล้างรถเกี่ยวข้าว รถขุด หรือรถ10 ล้อก็ดี
หลังคาบ้านผมนี่ 12 เมตรขึ้นทะลุเลย ก็ใครที่สนใจสินค้านะครับ ปั๊มเครื่อง GX200 ชนปั๊มอาโนแรงดันนะครับเป็นปั๊มแรงดันสูงสำหรับดึงขึ้นเขานี่ดันหนักมากเลยนะครับสำหรับดันขึ้นเขาหรือเอาไว้ป้องกันดับเพลิงอัคคีภัยครับติดต่อผมเข้ามาได้นะครับเครื่องรุ่นนี้ราคา 12,500 บาทนะครับพร้อมบริการส่งทั่วประเทศ ฟรีค่าจัดส่งวันนี้ผมหนุ่ม168เทวกุลก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของ168เทวกุลและเพจ Facebook ของ168เทวกุลของผมด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามรับชมและให้การสนับสนุนผมนะครับด้วยดีเสมอมานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ